น่ารักมาก
น้องเนยเอาหมามาด้วย
ชอบที่พามาด้วย
โอ้โห มาถึงก็นอนเลย
พี่ไมค์มาถึงแล้ว อยากให้พี่ไมค์แนะนำตัวอย่างเป็นทางการกับแฟนๆก่อนทักทายแฟนๆหน่อยครับ
ฮัลโหลเช็คเช็ค one two โอเค ยังไม่ได้พูดชื่อครับแป๊บนึง สวัสดีครับไมค์ครับ
เมื่อกี้โชว์ไปแล้วนะฮะไมค์พี่ไมค์
โชว์ไปแล้ว
แล้วก็พาน้องเนยออกมาด้วยรอบนี้ เอาล่ะถึงเวลาของ น้องเนยคะ วันนี้เป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นเจอด้อมน้องเนยเยอะขนาดนี้เป็นไงบ้างคะความรู้สึก โอ้ยดีใจที่ได้เจอทุกคนเลยอะนอกจากเจอด้อมน้องเนยแล้ววันนี้น้องเนยก็เลือกพี่ๆที่จะมาร่วมผจญภัยด้วยกันด้วยตัวเองเลยด้วยทำไมถึงเลือกพี่ๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้คะน้องเนยเพราะอะไรคะ โอ้ยพี่ทำอะไรพี่ทำอะไรน้องเนยพี่ทำอะไร คุณพี่
หมางับนิ้ว ครับผม น้องงับนิ้วน้องเนยฮะ เลยเอาไปเก็บก่อน นะครับ จดชื่อแล้ว
จดชื่อเลย
ชื่อแล้ว
น้องเนยจะไม่ปลอดภัยสู้สู้อย่าหลุดอย่าขำนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเรามาเตรียมตัวกันครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วเกมเริ่มนะครับ butterbear ไปดูได้ครับ ขอเช็คฮะขอเช็คหน่อย ขอเช็คหน่อย ใครจะตกรอบครับ น้องเนยเห็นใครมัมมี่พ่อหมีเห็นใคร ใครขยับ พี่ไม้ปากสั่นมากนะครับ พี่ไม้ปากสั่นมากยังผ่านอยู่ไหม ผ่านนะใครไม่ผ่านพูดชื่อเลยนะ พี่โอ๊ตไม่ผ่านเหรอ น้องเนยไปเช็คพี่โอ๊ต น้องเนยเช็คพี่กรณ์แล้วยังได้อยู่ เช็คพี่โชกุนพี่โชกุนเหมือนจะแบบ หลับตาเลยอะไม่ดูเลยนี่โอเคทำอะไรพี่โชกุนไม่ได้เลยครับไปลองไปดูพี่โอ๊ตกับพี่พาเวลสิฮะ พาเวลหล่อมาก ยังไงครับน้องเนยยังไงครับให้ผ่านไหมสั่น พี่พาเวลสั่น น้องเนยบอกพี่พาเวลสั่น ตกรอบไหมครับน้องเนย ยังได้อยู่ให้อยู่ให้อยู่ คนข้างหลังแล้วครับนี่พี่โอ๊ตเป็นไงพี่โอ๊ตหลุกหลิกมากเลย เช็คเลยฮะเช็คเลยเช็คเลย ได้ไหมครับน้องเนย เหมือนกันเลย น้องเนยบอกเหมือนกันเลย ไม่ไหวแล้วกล้องจับหน้ากล้องจับหน้าพี่โอ๊ตไว้ไม่ไหวแล้ว ให้ผ่านไหมครับน้องเนย โอเคเนาะผ่านอยู่นะโอเคกลับสู้ๆนะครับทุกคน พี่อลี
ตะคริวใกล้ละ
เอาไงดีคู่นี้น้องเนย เก็บไว้ก่อนเนาะสั่นสั่น สั่น ตกรอบไหมครับ ตกรอบแล้ว ตกรอบคู่ไปเลยครับปรบมือหน่อยแล้ว พี่โอ๊ตพี่พาเวล ไปแล้วโอเค ไอ้ หลอกล่อเอ้ยหลอกล่อหลอกล่อทำอะไรไม่ได้ น้องเนยมาดูนี่ดีกว่านี่ท่ายากท่ายากนี่กรรมการด้วยกันนะฮะ ชิมจ๋อ
โอ้โห
พี่ไม้ครับตอบว่า
เอา
พี่อลี่พี่ไม้ตอบว่า
อ๋อ เดี๋ยวขอปรึกษาครับ
โอเคโอเคได้ฮะ
มาดู
คือเอาตรงพี่พูดจริงๆนะครับเมื่อกี้พี่เห็นแค่สี่เหลี่ยมเท่านั้นเองครับ
โอเคเอา
สี่เหลี่ยม นี่ตกรถตั้งแต่สี่เหลี่ยมแล้วครับ
พี่โอ๊ตไม่ตั้งใจดูเลยอ่ะ
ผม
คำต่อไปดูให้ดีครับทุกคนรู้แล้วยกมือพูดชื่อทีม
จากเสียงคนดูแล้วน่าจะยาก เป็นลม
ใครยกพูดชื่อ
ทีมหนึ่ง
ทีมหนึ่งทีมหนึ่งพี่ภู
มา
อ่ะปรึกษา
นอนหลับ นอนหลับ
พี่กรณ์พี่โชกุนพี่ภูพี่พาเวลปรึกษากันครับ
อาบแดด
รอเขาแป๊บนึงนะคะ
ถ้าตอบได้เก่งมาก
อาบแดด
เมื่อกี้เก่งมาก
เลยนะครับ
นอนอาบแดดนะ
เมื่อกี้ใบดีมากใบดีไหมดีมาก
อาบแดดนอน ตอบแล้ว
ใบดีเหรอครับเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนน้องเนยบังแดดเองนะฮะ
ว่า บังแดด แล้วก็เอนหลังตรงนี้
อาบแดดอาบแดดอาบแดด จดอีกแล้วเหรอฮะ
จดชื่อจดชื่อ
สามชื่อแล้วนะ
รู้เลยยกมือ ยกมือผู้ชื่อทีม ยกมือผู้ชื่อทีม ยกไหม
ขออีกทีได้ไหมขออีกที
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งพี่ๆทุกคนขออีกทีหนึ่ง
ทีมหนึ่งครับทีมหนึ่งครับ
ทีมหนึ่งครับพี่กรณ์ยกก่อนครับ โอเค ท่ามาแล้วครับ ถ้าได้
ทีมหนึ่ง
ทีมหนึ่งยกแล้วพี่ภู
แต่งหน้าแต่งหน้า
ตอบว่า
แต่งหน้าแต่งหน้า
พี่ภูตอบว่าแต่งหน้าเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ